สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโบราเล่นชิลนะคะ วันนี้จะมาพากย์แล้วกลับมาพากย์ มีคนดูบอกว่าอยากให้พากย์น่าจะสนุก แต่ว่าพี่ไม่ค่อยพูดนะ แบบพากย์ไม่เก่งอะ ตอนนี้มา map เน็กเทล่านะคะ ก็วิ่งฟาร์มของก่อนต้นเกม ก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็จะวิ่งฟาร์มของ นี่ก็วิ่งไปเรื่อย ตอนนี้ได้ Barrett แล้ว ทุกวันนี้วิ่งหาแต่ Barrett นี่ก็วิ่งคนเดียวอยู่ วิ่งคนเดียวปุ๊บเจอตัวจ้า เอาเอาแม็กเทนไปสู้กับซองยาว เกือบตุย ก็ได้มาหนึ่งคิวนะ ตัวนี้ก็ไปเอาไปเปลี่ยนไปเอาซองยาว เพื่อนก็ล้มไปเบอร์สี่ล้มละ นี่ก็ วิ่งอ่าตอนนี้ก็ชุบใช้บัตร ตู้ ไอใช้บัตรอันเนี้ย บัตรลอยอ่ะ ก็ชุบไปแปดร้อยตอนนี้ ก็เห็นตัว เพื่อนเบอร์สามยิงอยู่ ก็ไปยิงช่วยนะคะ ไม่ได้ลาดนะ <laughs> ไม่ได้ลาดนะ ไปยิงช่วย แต่เพื่อนล้มจักมันมีกี่ตัวก็ไม่รู้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มันคนเยอะเราต้องหนีก่อนดีกว่า ขึ้นไปข้างบน เหนื่อยมากยิงข้างบนเนี่ย ยิงยิงเขาไม่ตาย แต่เขายิงเราตาย ตอนนี้ก็เน็ตขิด โอ้โห เน็ตขิด เน็ตขิด โอ้โห ไม่รู้ว่าได้ปืนไหมเคยดู นาน คนสู้ชีวิตก็เงี้ย ไม่ได้ยิงใคร ยิงเอา อันนี้ก็น่าจะ น่าจะขึ้นมาเอาแค่ซองซองควงนะ เพราะว่าเล่นบาลีด ตอนนี้เพื่อนเบอร์สามก็ตุยนะคะ กำลังรอความหวังจากเพื่อน นี่ก็ลงไปเลยจ้าตู้ เพื่อที่จะไปชุบเบอร์สาม ลงมายังไม่ทันจะได้ยืนดีๆโดนยิงละ วิ่งไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน ตัวนี้มัน อืม มัน มันนี่ไงโดน โดน โดนบาเลตเจาะเข้าไป วิ่งใส่เร็วมาก เห็นว่าเราเสียเปรียบ ตอนนี้ก็ วิ่ง ไม่รู้จะวิ่งไปไหนนะ อือหืออย่างนี้เลยเวลาพากย์เสียงอ่ะ คนดูคือแบบ หมาอ้วนๆของฉัน นี่พากย์สุดเลยครับ พากย์สุด ไม่มีการแก้อะไรเอา ยิงตอดไปอย่างนั้นนะ <laughs> ตัวนี้ก็จะมาหาที่แคมป์แอบยิงละ ตัวนี้ไปหาที่แอบยิง แล้วคือจะวิ่งคนเดียวสุ่มมาเล่นไง เพื่อนตุย เพื่อนเบอร์สามตุย ขอซื้อกระสุนสไนหน่อยนะ กระสุนหมด โอ้โห ใน ในฟาร์มมีหลายตัวอยู่ เนี่ยสงสัยมันตกไปตุยแล้วมั้ง ยิงไปร้อยยี่สิบสาม ถ้ามันตกไปว่ามันล้มแน่นอน มันอาจจะล้มนะ ไอตัวเนี้ย ไม่รู้ใครยิงมัน โอ้ย ฉันล้มแล้ว ไม่รู้ใครยิงฉันก็ไม่รู้ นี่ต้องรอความหวังจากเพื่อนให้มาดึงละ เพื่อนมาดึงทัน ตั้งไอโวเป็นศูนย์หลักการตั้งไอโว ตั้งไอโวไม่เก่ง ตอนนี้แหละ โดนดุมแล้วตอนนี้ <laughs> ไปยิงคิวให้เพื่อน กลัวมันมาดึง
Quadra kill.
คอยดูบ้านหลังนี้นะคะ อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้เอา
Dominating.
ขยันขึ้นมาซะด้วย ตั้งไอ้วง ไอ้ดิดกระเจาะเหลือเกิน เอา เอา หมวกจนแตกมาแล้ว เกาะจนจะแตกมาแล้ว บ้านหลังนี้มันเถื่อนนะ บ้านหลังนี้ <laughs> โดนโปงร้ายละ ใครๆก็อยากจะมาบ้านหลังนี้ อืม ตั้งไอโว ตั้งแล้วตั้งอีก เอา เอา ดูตั้งไอโว <laughs> ตั้งนี่ไม่เคยตั้งดีๆอะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ข้างล่างมันจะตัว นั่นกองทัพระเบิด ตอนนี้โดนกองทัพระเบิด แล้วก็อยากโยนระเบิดไปคืนบ้าง โดนไม่โดนไม่รู้ วงก็ไม่เป็นใจเลยวง ต้องหนีแล้ว ตอนนี้รอดคนเดียวเอา รอดคนเดียวมีเหรียญ แต่ก็ไม่รู้จะไปชุบยังไง ว่าจะเข้าไปชุบในฟาร์ม วงกระเลง ขอตั้งหลักในเต็นท์ก่อน ในจังหวะนี้ที่จะถึง และจังหวะนี้คอยดู คือแบบอุตส่าห์วิ่งมาว่าจะไม่มีคนมาทางนี้ ยังจะเจอตัวอีก